ครับอันนี้ก็มาดูกันครับทุลักทุเลนะครับอันนี้ก็ เอา รถเกี่ยวข้าวนะครับมาดึงก็ไม่ขึ้นนะครับก็ต้องใช้ลอกนะครับ ใช้ลอก ดึงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ก็ใส่โซ่ใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูกันครับมาดู ใส่ลอกใหญ่ๆ <laughs> โอ้นี่ครับสายโซ่ใหญ่เลยนะครับ โซ่ใหญ่เท่าแขนนี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่ก็ ติดหนักนะครับติดหนัก ดูนะครับเอา โซ่ใหญ่ๆเลยครับนี่ นะครับโซ่ใหญ่เลยนะครับ ติดหนักมากครับ ไปอยู่ไปอยู่ โอ้นะครับอันนี้ก็ใช้ลอกนะครับ ใช้ลอกนะครับขึ้นอยู่ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ดูนะครับดู ครับนี่ก็ขึ้นอยู่นะครับ ดูนะครับสายโซ่ใหญ่นะครับโซ่นี่ก็เอาไปมัดใส่รถไถนะครับ ก็ล็อกเกียร์ไว้นะครับ ก็ล็อกเกียร์ไว้ นี่นะครับ ใช้โซ่ใหญ่ๆ
ไปไล่เติบอยู่นะ
ไปอยู่ <laughs> ดึงลอกก็เหนื่อยแล้วครับดึงลอกก็เหนื่อยครับ พักยกครับพักยก อ้าวพักยกแล้ว ใส่โซ่ใหญ่ๆ
สลิงมันยืดเนาะดึงมันยืดมันจะตีเนาะ
โอ้ ติดหนักครับติดหนัก เดี๋ยวดูพื้นก่อน ก็ ติดหนัก
เจ้าของของเราหัวโคตร นี่ก็เจ้าของรถบอกกินเหล้าว่า
<laughs>
ต้องเหล้าเจ้าก็คือ ต้องหากินอยู่โพนได้
เอารถนี้ดึงเบิ่งเลยวะ
รถกูไว้อีก
เออไปหลายแล้ว ไปได้หลายแล้ว ครับนี่ก็พักยกอยู่นะครับพักยก เดี๋ยวก็จะถ่าย ให้ดูครับนี่ก็ถ่ายใกล้ๆดูนะครับโอ้อันนี้ก็ ดินอัดหมดนะครับ
โอ้ได้หลายพันแล้วละ
นี่ก็พักยกครับ นี่นะครับโซ่ใหญ่ๆนะครับดึงยาวจากโน่น ก็มัดใส่รถนะครับ รถเกี่ยวข้าวสองคัน
โอ้ย
โน่น
คำมันค้างรถเช้า
สองคันสองคันเจ้าของรถบ่ ฮะ <laughs> ยืนไปพุ่นจะถ่ายบ่ มาไปยืนอยู่รถพุ่น เอา มีอ้อบ่ตั้งประเทศ <laughs>
หลายคลิปแล้วเกี่ยวเข้า
โอ้ย หลายคลิปหลายคลิปเลยไม่ได้ปั้นข้าวจอยนี่ <laughs> อ้อทั่วโลก ครับแล้วก็เกี่ยวข้าวนะครับก็มีแต่ตมทั้งหมดอันนี้ ตมทั้งหมดครับ ครับแล้วก็พักยกอยู่นะครับพักยกอยู่ เดี๋ยวก็พักยกก็ดูรอบๆบริเวณก่อนครับ อ๋อนี่ก็ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับข้างบนนี้นะครับ
โอ้ยผม
นี่ก็เหลืออยู่สอง ที่นะครับของลุงวางนะครับ แต่ดันรถมาคาตรงนี้
เวลาเมื่อวาน
พักยกพักยก
เวลาเดียว
<laughs> พักยกครับ อยู่ตรงร่มแดดแดดครับวันนี้แดดร้อน เดี๋ยวดูรอบๆก่อน
ทางไปหามาแล้วดีตับไปหางแซ่ได้
<laughs> สัว
ผู้หันโอ้โห
เนี่ย
ได้เยอะเอฟซีเบิ่งนะ
เยอะเบิ่งเอาเบียร์บ้านก็ทางพูด
เออ เอาเบียร์มาจ้าคือไอ้เอามาลิ้นนี่
ถ่ายเนาะ
ยังไม่ได้สักบาทอยู่ <laughs> อ้าวพักยกครับพักยกเดี๋ยวก็จะ ต่อแล้วนะครับนี่เดี๋ยวก็จะต่อแล้ว
เอามาจอดไอ้ สามคันเลยนี่คือเดียวนี่ ดึงกำลังดึง
รถสองคันครับ รถสองคันนู่นคันนี้ จม ก็ใช้ลอกนะครับดึง นะครับ ก็มัดใส่รถไถ
วานนี่โห
ดูรอบๆก่อนครับ
ขอเมาเรา
แล้วก็เกี่ยวกัน เสร็จแล้วดันมาคาครับ ดูรอบๆ
หัวมีเราก็เบิดเลยเนาะ
ครับนี่ก็ทั้งวันว่าจะไม่ค่ำนะครับดันรถมาคาค่ำเลย เอารถมา2คันเลยนะครับอันนี้เอามาดึงก็ไม่ขึ้นนะครับก็ใช้ลอกนะครับ ใช้ลอกดึง นี่นะครับดู นี่ก็มาค้ำนะครับ โอ้เป็นน้ำออกเลยนะ นี่นะครับก็น้ำ ยังมี
จักหน่วยนึงก็ เมื่อหาซื้อเบียร์ตัวนี้
ครับนี่ก็ใช้โซ่ใหญ่ๆนะครับใช้โซ่ใหญ่ๆเลย ถ้าไม่งั้นโซ่เล็กขาด ถ้าโซ่เล็กขาดนะครับโซ่เล็ก ถ่ายใกล้นะถ่ายใกล้
มายืนแต่พี่แม่มันยังเห็นสองคัน มันละ
เห็นอยู่นี่ ตัวพี่บอก
ยืนแต่พี่มันบอกมันยังเห็นสองคันเลย
<laughs> โอ้ยเท่านัดเป็นรำคาญเฮา เดี๋ยวจะเอาไป ให้คนทั่วโลกดู ให้คนทั่วโลกดูว่ารถ ติดแล้วครับรถติด เดี๋ยวก็ใช้ลอกดึงอยู่ครับ ลอกดึง ครับนี่ก็ลอกก็แรงกว่ารถเนาะ รถก็แรงอยู่ครับแต่ว่า <laughs> รถก็แรงอยู่ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็ใช้ลอกดึงอยู่นะครับเนาะนะครับ